ทุกครั้งที่นุ่นอ่านเจอข่าวปัญหาหมอกควันหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ทางภาคเหนือนะคะ ยอมรับเลยค่ะว่าใจหาย และในฐานะที่เกิดแล้วก็โตที่ภาคเหนือ นุ่นอยากเป็นส่วนหนึ่งค่ะที่ช่วยในการแก้ปัญหาหมอกควัน แต่ เหมือนจะเป็นข่าวดีนะเนี่ย ว่าที่เชียงใหม่มีโรงไฟฟ้าก๊าซชีวภาพ ที่สามารถช่วยลดการเผาพื้นที่เกษตรกรรม ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดหมอกควันหรือว่าฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ จริงเหรอเนี่ย โรงไฟฟ้าเนี่ยนะ ต้องไปเห็นกับตาแล้วล่ะ นุ่นคิดถึงเชียงใหม่ค่ะ นอกจากจะกลับมาบ้านเกิดให้หายคิดถึงแล้วนะคะ นุ่นยังเก็บความสงสัยมาหาคำตอบด้วยค่ะว่า โรงไฟฟ้าก๊าซชีวภาพ เป็นส่วนช่วยแก้ปัญหาหมอกควัน แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้ยังไงกันนะ อืม บอลลูนสีขาวขนาดใหญ่ที่ล้อมรอบด้วยพื้นที่สีเขียวสดชื่น ที่นี่ล่ะค่ะ โรงไฟฟ้าก๊าซชีวภาพแม่แตง นี่คือเป้าหมายของนุ่นในวันนี้ล่ะค่ะ ที่ผ่านมาเวลาพูดถึงคำว่าก๊าซชีวภาพเนี่ย นุ่นก็จะคิดถึงก๊าซที่ได้จากมูลสัตว์หรือว่าของเสียประเภทอินทรีย์ แต่พอได้คุยกับเจ้าหน้าที่โรงไฟฟ้านะคะ ทำให้ทราบว่าพืชไร่ พืชพลังงาน และส่วนเหลือของพืชหลังเก็บเกี่ยว ก็สามารถสร้างก๊าซชีวภาพได้เช่นกัน อย่างหญ้าเนเปียซึ่งเป็นพืชพลังงาน แล้วก็ต้นข้าวโพดสดที่เหลือจากการเก็บเกี่ยวที่เกษตรกรกำลังนำมาส่งเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งนี่นะคะก็คือคำตอบของสิ่งที่นุ่นกำลังสงสัยค่ะ
วัตถุดิบหลักที่เราใช้ก็จะเป็นต้นหญ้าเนเปียแล้วก็ต้นข้าวโพดค่ะ
เป็นพืชผลทางการเกษตรที่อยู่ในพื้นที่แถวนี้หรือเปล่าคะ
ถ้าหญ้าเนเปียค่ะจะเป็นในพื้นที่อำเภอแม่แตงส่วนต้นข้าวโพดเนี่ยเราจะรับจากอำเภอใกล้เคียงด้วยเพื่อลดปัญหาหมอกควันนะคะ
โอ้อันนี้น่าสนใจจังเลย
เมื่อก่อนนะคะต้นข้าวโพดหลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวผลผลิตหักฝักไปขายแล้วเนี่ยจากนั้นก็เผาทำลายก็จะกลายเป็นปัญหาหมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือหลังจากที่โรงงานของเรานะคะมาตั้งอยู่ตรงเนี้ยเขาก็มีการตัดต้นสดเลยแล้วก็มาขายส่งให้กับทางโรงงานของเรา
อ๋อ
ปีหนึ่งเรารับหญ้าเนเปียแล้วก็ต้นข้าวโพดก็ราวๆ สองหมื่นแปดพัน ถึง สามหมื่น ตันสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในชุมชนอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ล้านบาทต่อปี เราลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยสิบสอง ตันคาร์บอนไดออกไซด์
อย่างนี้กำลังการผลิตต่อปีเป็นยังไงบ้างอะคะ
generator ของเรากำลังการผลิตอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมกะวัตต์ต่อวัน ปีปีหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน เมกะวัตต์
โอ้โห ฟังแล้วรู้สึกว่าที่นี่นอกจากผลิตกระแสไฟฟ้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยยังช่วยทางเกษตรกรได้มีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วก็ลดปัญหาหมอกควันที่นุ่นเห็นในข่าวเนี่ยแหละทำให้ถึงแบบ
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
บุกมาถึงที่นี่ว่ามันมีวิธีการลดหมอกควันได้แบบนี้ด้วย
เมื่อก่อนเราจะปลูกข้าวโพดอ้อย แล้วทีนี้มันก็จะมีปัญหาตอนที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วมันก็จะมีต้น ถ้าเราจะใช้เครื่องจักรมันก็จะมีค่าใช้จ่ายสูง มันก็จำเป็นต้องเผาอะครับ
อืม
พอเผาแล้วมันก็เกิดเป็นมลพิษปัญหาโลกร้อนอีกแล้ว
หญ้านี้มันดีกว่ายังไงอะครับ
มันไม่ต้องเผา แล้วก็เราไม่ต้องดูแลอะไรมันมากมาย ราคาก็โรงงานเขาก็การันตีให้เราตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ด มันก็มั่นคง ถ้าเป็นพวกข้าวโพดข้าวอะไรอย่างเงี้ย ราคามันก็ผันผวน เราก็เลือกที่จะมาปลูกเนเปียดีกว่า
ไม่น่าเชื่อเนาะต้นแบบนี้นี่คือแบบเหมือนฮีโร่ผู้พิทักษ์หมอกควันในเชียงใหม่เลยอะ
ครับผม
เมื่อก่อนนี้ป้ามาได้ขายต้นมันป้าก็เผาทิ้งแต่ตอนนี้มีโรงงานมาป้าได้ขายทั้งต้นทั้งฝัก
อ๋อ งั้นแปลว่าปลูกข้าวโพดนอกจากเอาฝักไปขายแล้วสามารถเอาต้นไปขายที่โรงไฟฟ้าได้อีก
ไปขายได้ ค่ะไร่ละเจ็ดร้อย
โอ้
ค่ะ
และจะอี้นี่มีเพื่อนๆเกษตรกรคนอื่นประมาเงียบแบบเดียวกันก็ค่ะ
เนี่ยค่ะปลูกค่ะปลูกได้เหมือนกันหมดเลย
จากพื้นที่การเกษตรนะคะหญ้าเนเปียและต้นข้าวโพดสดปีละมากกว่า สองหมื่นแปดพัน ตัน ถูกนำไปย่อยและตากให้แห้งค่ะ เพื่อเตรียมเป็นวัตถุดิบเข้าสู่ขั้นตอนการผลิตก๊าซชีวภาพ ด้วยการหมักย่อยสลายโดยไม่ใช้อากาศ และนำก๊าซชีวภาพที่ได้นะคะ ไปเป็นเชื้อเพลิงผลิตกระแสไฟฟ้าต่อไปค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะมีกำลังการผลิตกระแสไฟฟ้าได้ปีละประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เมกะวัตต์เลยล่ะค่ะ กระบวนการผลิตเป็นยังไงบ้างคะ
กระบวนการผลิตของเราก็จะเริ่มต้นจากรถวัตถุดิบจะมาส่งวัตถุดิบแล้วก็จะกองไว้ในรางหลังจากที่ผ่านกระบวนการหมักเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะตักวัตถุดิบใส่ตัว hopper feeder ตรงนี้ วัตถุดิบก็จะลำเลียงเข้าสู่ถังหมัก หลังจากที่หมักเกิดก๊าซชีวภาพแล้วก๊าซทั้งหมดนะจะถูกไปรวมไว้อยู่ที่โดมบอลลูนสีขาวตรงนั้น หลังจากที่เราได้ก๊าซมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวก๊าซเองนะคะจะถูกเครื่องปั่นไฟดูดไปใช้ จากนั้นก็ปั่นไฟขายให้กับทางการไฟฟ้าผ่านสายส่งได้เลย ในกระบวนการผลิตของเราทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น Zero Waste ทั้งตัวกากแล้วก็น้ำหมักของเราเนี่ยสามารถนำไปให้กับชุมชน เพื่อลดการใช้สารเคมี แล้วก็เป็นผลดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
สังเกตกระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นจนจบ นุ่นบอกได้เลยค่ะว่าเนี่ยแหละค่ะ คือพลังงานสะอาดที่แท้จริง เพราะเกิดขึ้นจากการนำวัตถุดิบที่เหลือทิ้งจากการเกษตรมาใช้ประโยชน์ ลดการเผาในที่โล่ง และมีกระบวนการผลิตที่ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เป็นระบบปิดไม่ปล่อยของเสีย มีระบบการจัดการที่มีประสิทธิภาพ ควบคุมและก็ตรวจสอบได้ เป็นไปตามประมวลหลักการปฏิบัติหรือ CoP ที่โรงไฟฟ้าได้จัดทำขึ้นตามกำกับของกกพ.ค่ะ ที่นี่ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมดีมากเลยค่ะ และอยากรู้ว่าดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมตามหลัก CoP ด้านไหนบ้างคะ
เราดูแลครบถ้วนทั้งหมด สิบเอ็ด ด้านนะคะ แต่เดี๋ยวบียกตัวอย่างให้ฟังสี่ด้าน ด้านแรกก็คือคุณภาพอากาศ คุณภาพอากาศเนี่ยเราก็จะมีการตรวจวัดคุณภาพปลายปล่องที่เรามีการปล่อยออกไปนะคะ เราสามารถควบคุมให้อยู่ในค่าที่ควบคุมได้ อย่างที่สองก็คือคุณภาพน้ำ ไม่ว่าจะเป็นน้ำที่ออกไปจากโรงงานหรือว่าแหล่งน้ำในชุมชน เราก็ควบคุมให้อยู่ในมาตรฐานที่กำหนด อย่างที่สามก็การกำจัดขยะมูลฝอย แล้วก็ของเสียที่ออกจากโรงงาน เนื่องจากเราเป็น Zero Waste ของเสียของเราก็จะเป็นพวกน้ำมันเครื่องที่เหลือจากเครื่อง generator นะคะ เราก็ให้บริษัทที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากกรมกากอุตสาหกรรมมารับไปกำจัดค่ะ ก็อย่างที่สี่ในด้านของเศรษฐกิจและสังคมของเราเองเนี่ยก็มีแจกจ่ายวัสดุปรับปรุงดินเราให้น้ำหมักแก่เกษตรกรเนี่ยค่ะ
หญ้าเนเปียและต้นข้าวโพดที่ผ่านการหมัก หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน จะกลายเป็นสารปรับปรุงดินและน้ำหมักค่ะ ถึงแม้จะเป็นปลายทางของกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้า แต่นี่คือจุดเริ่มต้นของรอยยิ้มที่กำลังจะเกิดขึ้นในชุมชนค่ะ ตอยกันไปพอนะเจ้า ว่าหอยยิ้มของเจ้าบ้านที่นี่เปิ้นจะกว้างสักมอกใด ปะกันตอนต่อไปนะเจ้า